ดีกว่าถ้าในอำเภอเราพบกับเราวันนี้เพื่อบันทึกภาพด้วย สำหรับโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอชุมแสงนะครับจบไปแล้วสามรุ่นด้วยกันนะครับสิ่งที่เราพบในการอบรมเนี่ยเด็กที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยมีความกากันมีความเฉพาะตัวในเรื่องของความคร่ำหวอดในวงการยาเสพติดนั้นเราต้องวางแผนในการที่จะจัดการกับกับเด็กพวกนี้อย่างไงที่ใช้คำว่าเด็กเนี่ยคือเด็กค่ายนะครับแต่ความจริงเนี่ยอายุเขาอาจจะมาก ห้าสิบหกสิบ ก็มีนะครับในค่ายที่เราพบมาตลอด หนึ่ง สอง สาม รุ่นที่ผ่านมา
ก็พยายามใช้ทั้งแบบความเข้าอกเข้าใจเห็นใจกันก็เพื่อที่จะสร้างความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนจะได้บรรลุวัตถุประสงค์ของของโครงการนะครับ
สำหรับกระบวนการอบรมนี่ได้การปรับเปลี่ยนทั้ง อาหารการกินการออกกำลังกายเพื่อให้ผู้เข้ารับอบรมทุกท่านมีความพร้อมในการรับความรู้จากวิทยากรในสาขาต่างๆครับ
สิ่งแวดล้อมเดิมๆไอ้เป้าหมายของในชีวิตของเรานะทุกคนเนี่ยมันต้องอยากจะเป็นคนสังคมอยู่แล้ว
การเราว่าคุกเนี่ยเอาไว้ขังคนที่ทำผิด
กรุงเทพก็ข้ามไปครับจากกรุงเทพมาที่
คนหลังยื่นมือไปแตะบ่าคนหน้าครับโอเคครับ
สำหรับอำเภอชุมแสงนะที่เปิดศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมของอำเภอนะครับได้รับความร่วมมือจากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสถานีตำรวจภูธรชุมแสง แล้วก็หน่วยงานทางสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมแสงสำนักงานสาธารณสุขอำเภอชุมแสงและโรงพยาบาลรพสตในพื้นที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้นำหมู่บ้านคัดเลือก ค้นหาเอามาได้และได้ทำการอบรมที่วัดชุมแสง
ให้คำแนะนำนะครับให้การสงเคราะห์ในเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของอาชีพเรื่องของการศึกษานะครับศูนย์เนี้ยเรามีหน้าที่ในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความคิดให้เขาเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หลังจากจบจากค่ายเนี่ยเด็กที่กลับไปสู่บ้านแล้วเนี่ยเราจะมีกระบวนการติดตามว่าเขายังยังยุ่งเกี่ยวยาเสพติดหรือไม่นะครับคุณภาพการชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างเขาทำงานหรือยังเขาเรียนต่อเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือยังนะครับแล้วก็ จบจากค่ายหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะติดตามครั้งแรกหลังจากนั้นทุกสามเดือนจะติดตามนะครับเป็นเวลาห้าปี
ผ่านมาสี่รุ่นแล้วอาจจะมีหนักบ้างเหนื่อยบ้างแต่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็พร้อมทำงานอย่างเต็มที่ครับเพื่อ คืนคนดีสู่สังคมของอำเภอชุมแสงของเราครับ
ก็อำเภอหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเขาจะกลับมาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นความหวังของครอบครัว ความหวังของพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นประชาชนที่มีคุณภาพต่อไปครับ